มัจจุราชสีรุ้ง ตอนสิงสาวแห่งสาละวิน บทที่ยี่สิบสาม ประตูถูกเคาะอีกครั้งอย่างเบา มีกระแสสุภาพอยู่ในที แม่เสือร้ายแห่งสาละวินฉวยหนังสือพิมพ์ขึ้นมาบังหน้าตามเดิมครั้งแรกเฉียบเข้าใจว่าเป็นพนักงานประจำรถที่จะขอเข้ามาปูที่นอนให้ เขาเอื้อมมือไปเลื่อนประตูออกแล้วก็ต้องชะงัก ไม่ใช่พนักงานรับใช้ประจำโบกี้หากแต่เป็นใบหน้าเสี้ยมกระดูกของบุรุษที่เข้ามาทักทายเขาขณะที่นั่งกินอาหารอยู่ในรถเสบียงนั่นเองชายผู้นั้นผงกศีรษะพร้อมกับยิ้มให้เขาแล้วก็หยุดนิ่งอยู่คาประตูเมื่อเหลือบเห็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องนั้นด้วย โอ้ขออภัยเถอะครับทีแรกผมคิดว่าคุณมาคนเดียว เฉียบขยับตัวเลื่อนไปกลางเก้าอี้ เปิดช่องว่างของที่นั่งริมประตูให้ ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาเถอะเขาพยักหน้าเชื้อเชิญเมื่อเห็นผู้นั้นตวัดตาคมกริบไปยังเพื่อนสาวผู้ร่วมห้องก็บอกปนหัวเราะต่อมาว่า แฟนผมเองเขาขึ้นที่ลำปางไม่ได้นัดกันไว้ทีแรกผมนึกว่าเขาจะบินกลับไปก่อนแล้วอ้อ อาคันตุกะแปลกหน้าครางในลำคออีกครั้งกวาดสายตาผ่านร่างของปิ่นล่าซึ่งยังนั่งเป็นดุษณีอย่างรวดเร็วมีอาการอึดอัดเล็กน้อยเฉียบกล่าวต่อมาว่าเชิญเลยมีอะไรจะพูดกับผมก็ว่าไปตามสบาย ผมคิดว่า บุรุษผู้นั้นพูดตะกุกตะกักเล็กน้อยพร้อมกับรอยยิ้มอย่างสุภาพตามเคยแต่พ่อค้าปืนเถื่อนแลแล้วไม่จำเริญตานักหลายต่อหลายสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ในกายของชายผู้นี้จากเส้นผมตลอดลงไปจนถึงปลายเท้าเป็นสิ่งที่เขาจะมองผ่านไปไม่ได้เลย เราไปสนทนากันที่ห้องของผมไม่ดีกว่าหรือครับผมอยู่ตามลำพังคนเดียวในห้องหมายเลขสาม ก่อนที่เฉียบจะขยับปากเอ่ยคำใดออกมานั่นเองปิ่นล่าก็ลดหนังสือพิมพ์ลงพร้อมกับขยับตัวยิ้มให้เขาและแขกที่เข้ามานั่งสงบเสงี่ยมอยู่ในห้อง ถ้าหากมีเรื่องอะไรที่ดิฉันไม่สมควรจะทราบด้วย หล่อนเอ่ยขึ้นเสียงหวานสีหน้าละไมอ่อนโยน ดิฉันก็ยินดีที่จะปลีกตัวออกไปก่อนค่ะเชิญตามสบายนะคะเฉียบ ประโยคหลังหล่อนหันมากล่าวกับเขาอย่างสนิทสนมพร้อมกับลุกขึ้นยืนชายผู้นั้นรีบท้วงขึ้นอย่างเกรงใจ แต่คุณนายครับยายผมต้องกลายเป็นว่าหญิงสาวหัวเราะเบาๆแล้วก็โบกมือไม่เป็นไรค่ะดิฉันเข้าใจงานของสามีดิฉันดีโปรดอย่าได้กังวลไปเลย บังเอิญดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในรถแอร์และยังไม่ได้คุยอะไรกันมีธุระที่จะสนทนากับเขาเหมือนกัน คำพูดของหล่อนคล่องโดยไม่มีอะไรติดขัดมีพิรุธแม้แต่นิดนึงหันไปทางเฉียบผู้นั่งเบิกตางงอยู่อีกครั้งถามว่า สักครึ่งชั่วโมงดิฉันจะกลับมาพอไหมคะ แทนคำตอบเขาพยักหน้าแล้วเอามือตบเบาๆที่เอวด้านหลังปิ่นล่าก้าวออกไปจากห้องโดยไม่ฟังคำทักท้วงเช่นไรของชายผู้นั้น ก่อนพ้นประตูห้องและปิดประตูให้เฉียบสังเกตเห็นหางตาของกุหลาบไฟแห่งฉานผ่านแวบไปบนใบหน้าเสี้ยมของบุรุษผู้ซึ่งเขายังไม่รู้จักว่าเป็นใครผู้นี้เหมือนแฉกฟ้าแลบวาบในคืนอันมืดสนิท ผมไม่อยากทราบว่าคุณมีภรรยาแล้ว อาคันตุกะผู้ลึกลับเอ่ยเหมือนจะพูดกับตนเองภายหลังเมื่อร่างงามระหงลับตาออกไปแล้ว ผมก็ไม่ชอบให้คุณทราบอะไรเกี่ยวกับผมให้หมดไปเสียทุกอย่างหรอก เธองามน่ารักมากนะครับมารยาทและอารมณ์ดีจนผมรู้สึกเกรงใจเหลือเกิน คุณเองก็เป็นคนสุภาพบรรลัยเลยแต่ให้ตายเถอะผมเดาไม่ถูกว่ามันเป็นความสุภาพที่แอบแฝงเอาความมหาวายร้ายไว้สักขนาดไหนเอาละเดี๋ยวนี้เราอยู่กันตามลำพังแล้วผมก็กำลังรอคุณอยู่เหมือนกัน ผมชื่อเส่งล่า เพียงแค่นั้นเองเฉียบชัยนรงค์ก็พอจะมองเห็นอะไรได้รางๆไอ้ตัวมหาปลาไหลมือเพชฌฆาตของหน่วยสืบราชการลับพม่าคนนี้นี่เองที่ส่งคนของมันหน่วยหนึ่งให้มุ่งไปหมายค้นหาหลักฐานอะไรจากเขายังรังของคำปงสมุนมือขวาที่เถินแต่ถูกขินเมียวตันสกัดกั้นเล่นงานเสียก่อนนี่มันคงหารู้ไม่ว่าเขารู้ตัวแล้วในแผนการครั้งนั้นของมันและที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือคินเมียวตันศัตรูสำคัญหมายเลขหนึ่งของมันนั่งตามตายอยู่เบื้องหน้าเมื่อครู่นี้มันหาเฉลียวคิดรู้จักตัวจริงไม่ เฉียบเป่าบุหรี่อย่างใจเย็นไม่มีปฏิกิริยาให้บุคคลผู้นี้ไหวระแวงใดๆทั้งสิ้นยังคะเนไม่ถูกเช่นกันว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาในไม้ใด สาบานว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อคุณมาก่อนเฉียบพูดเรื่อยๆแววตาของฝ่ายตรงข้ามเต็มไปด้วยประกายพอใจ ผมก็คิดว่าควรจะเป็นเช่นนั้นแหละครับคุณไม่รู้จักผมแต่ผมรู้จักคุณดี คราวนี้รอยยิ้มเยาะปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของพ่อค้าปืนเถื่อน เรากำลังพูดค้างกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเสนพระภูไม่ใช่เหรอครับ ผมพลอยรู้สึกเสียใจไปกับคุณด้วยมันเป็นข่าวที่ไม่ดีเลย ผมกำลังรอฟังอยู่ เส่งล่าเพชฌฆาตร้ายแห่งสืบราชการลับม่านลูบมือเข้าหากันช้าๆกิริยาผิวนอกเต็มไปด้วยความสุภาพอ่อนโยนอยู่เช่นนั้นมันค้านกับวาจาที่แฝงความหมายเลศในลึกและแววตาอันไม่น่าไว้วางใจ เสนพระภูมิรับงานจากพ่อเลี้ยงสีเทพให้บุกเข้าไปสังหารคุณข้อนี้คุณคงไม่ปฏิเสธว่าคุณไม่ทราบ แล้วไง จะเนื่องมาจากเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบเหมือนกันที่เสนมีอันเป็นไปต้องกลับใจซึ่งข้อนี้พ่อเลี้ยงสีเทพคงไม่มีทางรู้ดีไปกว่าคุณได้ แทนที่เสนจะส่งลูกปืนเข้าไปฝังอยู่ในตัวคุณตามหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมายไปเขากลับรับเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งจากคุณนั่นมันหมายถึงการแปรพักไปจากเจ้านายเก่า สายลับม่านเว้นระยะนิดหนึ่งยักไหล่สีหน้ายังละไมไปด้วยรอยยิ้มเช่นเดิม คุณก็ทราบแล้วนี่ครับสีเทพชอบหักหลังคนอื่นแต่ไม่ชอบให้ใครมาหักหลังตัวเอง ผมอยากรู้รายละเอียดในการตายของแสน เขาถูกมือดีของสีเทพจำนวนหนึ่งตะครุบตัวได้ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาได้รับเงินช่วยเหลือจากคุณและเตรียมตัวจะเพ่นไปให้ไกลที่สุดพยานหลักฐานมันมัดตัวแน่นแฟ้นเหลือเกินครับคุณจ่ายเงินให้เสนเป็นเช็คในบัญชีของคุณเองสถานการณ์ร้ายของเสนไม่มีทางแก้ไข เสนก็เลยถูกเก็บ นั่นมันดูเหมือนจะเป็นกติกาที่วางไว้สำหรับอาชีพมือปืนทั้งหลายไม่ใช่หรือครับ แต่เสนเป็นคนสนิทของสีเทพมากที่สุดนั่นแหละครับยิ่งสนิทยิ่งไว้ใจมากเท่าไหร่ค่าของการตอบแทนเมื่อเกิดการทรยศขึ้นก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเพียงนั้นใครเป็นคนฆ่าเสน พ่อเลี้ยงสีเทพเองนั่นแหละเป็นคนลงมือโดยที่ลูกน้องที่แวดล้อมอยู่คนใดก็คาดคิดไม่ถึงมาก่อนเสนถูกหลายคนซ้อมเลือดกลบปากแล้วทันใดสีเทพก็ก้าวเข้ามาสั่งให้คนของเขาหยุดทารุณกรรมอดีตคนสนิทสีหน้าของสีเทพยิ้มแย้มรินเหล้าให้เสนด้วยมือเองพร้อมกับพูดปลอบโยนใครๆก็คิดว่าเขาให้อภัยและไม่ถือโทษแต่แล้วขณะที่เสนยกแก้วขึ้นดื่มนั่นแหละเสียงปืนก็ดังขึ้นนัดหนึ่งจนทุกคนสะดุ้งมันดังมาจากมือของสีเทพปากกระบอกจี้ติดลิ้นปี่ของเสนห่างไม่ถึงนิ้วไม่มีใครรู้ตัวแม้แต่เสนเอง เฉียบถอนใจโดยไม่รู้สึกตัวตาทั้งคู่รีลง ต่อไปสิ บาดแผลน่ากลัวเหลือเกินครับบังเอิญไปถูกกระดูกเข้าด้วยทางออกใหญ่ขนาดมะนาวทั้งโลกยัดเข้าไปได้เสนไม่ได้ร้องแม้แต่คำเดียวเสไปข้างหลังสองสามก้าวและก็ฟุบหน้าลงเงียบๆขณะที่บรรยายความบุรุษนั้นทอดสายตาจับนิ่งอยู่บนใบหน้าของเขาเหมือนจะอ่านความรู้สึก ก็ไม่เห็นมีอะไรมากไปกว่าหัวเราะเอื่อยๆในลำคอ คุณรู้เรื่องนี้มาได้ยังไง ตอนที่เสนได้รับคำสั่งให้มายิงคุณบังเอิญผมอยู่ด้วยและตอนที่เสนถูกตัดสินโทษก็มีเหตุบังเอิญให้ผมได้ร่วมรู้เห็นกับตาโดยไม่ตั้งใจเข้าอีกเอาละแล้วคุณเอาเรื่องราวเหล่านี้มาบอกให้ผมรู้เพื่ออะไร คราวนี้ก็เข้าประเด็นแล้วล่ะครับผมกำลังรอให้คุณถามอยู่ในข้อนี้เหมือนกัน เส่งล่าหยุดกระแอมขยับคอเสื้อเล็กน้อย ผมนำความนี้มาบอกกับคุณก็เพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นในขั้นแรกนี่เสียก่อนว่าถึงแม้ว่าผมจะทำงานติดต่อกับพ่อเลี้ยงสีเทพผมก็ไม่ใช่เป็นฝ่ายเดียวกับเขาและก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณตรงข้ามผมหรือจะพูดให้ถูกเราอยากจะเป็นมิตรกับคุณเสียด้วยซ้ำ เราน่ะหมายถึงใครบ้างล่ะเขาแกล้งถามเส่งล่าขยับตัวอีกครั้งบางทีคุณอาจเข้าใจได้ดีขึ้นถ้าผมจะเอ่ยชื่อใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้บังคับบัญชาของผมพันโททินอ่อง พันโททินอ่อง เฉียบทำเป็นขมวดคิ้วทวนคำช้าๆแล้วก็มีท่าทีเหมือนกับเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ สืบราชการลับม่านกระมังถูกแล้วครับเขามาจากหน่วยรักษาความปลอดภัยของประเทศเราและขณะนี้ผมเองก็ได้รับคำสั่งจากผู้พันทินอ่องให้ติดต่อกับคุณในสิ่งที่เคยเจรจากันไว้ก่อนแล้ว เขาก็เล่นละครอย่างสนิทต่อไปในบทบาทของการเพิ่งจะมองเห็นอะไรให้กระจ่างขึ้นพยักหน้าช้าๆผมเพิ่งจะเข้าใจเดี๋ยวนี้เองนึกไม่ถึงมาก่อนว่าคุณจะเป็นสายส่งมาจากผู้พันทินอ่อง แต่ก่อนอื่นอยากจะรู้ว่าคุณหรือพวกคุณน่ะมีงานติดต่อผูกพันอะไรอยู่กับสีเทพหรือว่าพ่อเลี้ยงบุญใหม่นั่นจนกระทั่งใกล้ชิดรู้ตื้นลึกหนาบางถี่ถ้วนหมดแบบนี้โดยเฉพาะในกรณีมือปืนที่ชื่อเสนพระภูมิ ไม่ใช่เราทั้งหมดหรอกครับเป็นเพียงเฉพาะผมคนเดียวเท่านั้นที่มีงานติดต่ออยู่กับพ่อเลี้ยงสองพ่อลูกนั่นเพื่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายผมทำงานให้แก่องค์การรักษาความปลอดภัยประเทศของผมตามหน้าที่ส่วนพ่อลูกสองคนนั่นมีธุรกิจอันร้ายกาจนอกกฎหมายยังไงคุณก็คงทราบดีอยู่แล้วบางขณะเรามีอะไรแลกเปลี่ยนเพื่อความสะดวกการขนฝิ่นในเขตพม่าสองคนนั่นก็ต้องพึ่งพาผมในขณะเดียวกันธุรกิจของผมในเขตประเทศไทยเนี่ยผมก็ต้องพึ่งพาเขาแต่ผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะช่วยอะไรได้ดีไปกว่าคุณเฉียบถ้าหากคุณจะหันมาสนใจกับเราบ้างตามข้อเสนอที่ผู้พันทินอ่องติดต่อกับคุณไว้ก่อนแล้วผมนำเรื่องของมือปืนเสนพระภูมิมาบอกคุณก็เพื่อให้คุณได้ทราบเป็นทุนไว้ว่าเดี๋ยวนี้สีเทพเท่าทันคุณและกำจัดคนของเขาเองแล้วในกรณีที่คุณอุปการะมือปืนคนนั้นสีเทพจะไม่มีวันรู้เด็ดขาดว่าผมนำความเรื่องนี้มาบอกให้คุณรู้ตัว ก็เป็นการแนะนำตัวอย่างฉลาดมากแทนที่จู่ๆคุณก็จะตรงเข้ามาบอกผมว่าคุณเป็นสายลับม่านมาจากทินอ่องเพราะอย่างน้อยที่สุดก็เรียกความสนใจจากผมก่อนด้วยการเอาเรื่องนี้มาบอกไหนลองว่าไปสิหัวหน้าของคุณให้คุณมาตกลงกับผมยังไง เส่งล่าชำเลืองไปที่บานประตูห้องเพื่อให้เชื่อแน่ว่ามันปิดสนิทแล้วก็บอกมาด้วยเสียงเบาเกือบจะเป็นกระซิบว่า เรายินดีที่จะจ่ายให้คุณตามที่คุณเรียกร้องเป็นสินบนรางวัลเงินค่าหัวของนางโจรขินเมียวตันและพร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณทุกด้านเกี่ยวกับแผนการนี้ จอมนักเลงค้าปืนเถื่อนผิวปากยาวซ่อนรอยยิ้มชนิดหนึ่งไว้มิดชิดในสีหน้าอันตายด้าน ถ้าอย่างนั้นก็หมายความถึงว่ามีรายละเอียดอีกมากที่จะต้องหารือกันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตกลงกันด้วยการพูดพล่อยๆเพียงคำสองคำอย่างนั้นไม่ใช่เหรออ๋อแน่นอนครับจะต้องมีรายละเอียดในข้อตกลงอีกมากมายเลยทีเดียวผมเพียงแต่มาบอกคุณว่าข้อเสนอในเงื่อนไขขั้นแรกระหว่างคุณกับผู้พันทินอ่องเป็นอันผ่านพ้นไปแล้วส่วนรายละเอียดเป็นเรื่องที่จะต้องหารือในลำดับต่อไปเงอ คุณขึ้นกรุงเทพคราวนี้จะอยู่สักกี่วันครับ ก็เอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันคนอย่างผมหากำหนดเวลาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอกทำไมเหรอ ผมอยากจะหาโอกาสพบคุณเมื่อไปถึงกรุงเทพแล้วอีกสักครั้งนั่นหมายถึงว่าเราจะได้พูดกันถึงรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดให้เรียบร้อยลงไปถ้าหากคุณไม่ขัดข้อง ก็ดีเหมือนกัน จะให้ผมไปพบคุณได้ที่ไหนเมื่อไหร่ครับ เฉียบลังเลอยู่ครู่เดียวก็ล้วงกระเป๋าหยิบการ์ดเล็กๆใบหนึ่งส่งให้ ไปพบผมตามที่ในบัตรนั่นวันมะรืนนี้เวลาสามทุ่มตรงแต่จำไว้ผมจะต้อนรับเฉพาะคุณหรือพันโททินอ่องเท่านั้นอย่าให้คนอื่นไปแทนเป็นอันขาด เส่งล่ารีบรับไปโดยเร็วอย่างยินดีแล้วสอดไว้ในอกเสื้อ ผมจะไปพบคุณด้วยตัวเองครับขอบคุณมากสำหรับเดี๋ยวนี้ผมขอรบกวนเวลาคุณเท่านี้เลยครับเราจะพบกันใหม่ตามเวลานัดของคุณ พ่อค้าปืนเถื่อนผงกศีรษะให้นิดนึงมฤตยูแห่งสืบราชการลับม่านลุกขึ้นยืนกล่าวคำอำลาอย่างสุภาพเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เปิดประตูห้องกลับออกไปอย่างสงบ เฉียบนั่งไขว่ห้างสูบบุหรี่อยู่ในอาการเดิมสมองของเขาทำงานอย่างรวดเร็วท่ามกลางเมฆหมอกหลายชนิดที่จับเขาทำมึนมืดอยู่ในห้วงคิด ครู่ใหญ่ต่อมาพนักงานรับใช้ประจำโบกี้ก็ขออนุญาตเข้ามาปูที่นอนให้โดยปูทั้งเตียงล่างและเตียงบนตามธรรมเนียมของห้องคู่เมื่อเรียบร้อยก็กลับออกไป ปิ่นล่ายังไม่โผล่เงากลับเข้ามาเขาเดาไม่ถูกว่าหล่อนไปไหนท่ามกลางความเงียบนั้นได้ยินแต่เสียงล้อเหล็กที่บดรางอยู่เป็นจังหวะกระชั้นถี่เร็วรถกำลังปล่อยฝีจักรเต็มที่ ตัดไปในเส้นทางป่าเขาสองฟากซึ่งปกคลุมมืดสนิทด้วยม่านราตรี เป็นความจริงหรือที่เสนพระภูมิถูกสีเทพเก็บไปแล้ว แต่ถ้าไม่จริงเส่งล่าจะเอาข่าวนี้มาบอกเขาได้อย่างไรมันหมายความชัดอยู่แล้วว่าเจ้ามฤตยูแห่งสืบราชการลับม่านร่วมรู้เห็นเหตุการณ์นี้อยู่ทุกขณะหาไม่ก็คงไม่สามารถจะกุเรื่องขึ้นตรงกับความจริงได้ในกรณีที่รู้ว่ามือปืนเสนกลับใจและได้รับเงินช่วยเหลือจากเขาไปเป็นเช็ค ความรู้ชนิดนี้จัดว่าเป็นรายละเอียดที่สุดเป็นการเข้าถึงตัวเสนอย่างแท้จริงหาใช่เพียงแต่การเดาหรือคาดคะเนไม่ และถ้ามันเป็นความจริงเขาก็รู้สึกสลดและอนาจใจสำหรับโชคชะตาของมือปืนแสน เขาหวังดีต่อมันอย่างที่สุดแล้วแต่เป็นกรรมของสัตว์เองที่ช่วยอะไรกันไม่ได้เลย เส่งล่ากลับเข้ามาในห้องนอนของตนซึ่งซื้อตั๋วเหมาหมดไว้ทั้งสองเตียงโดยไม่ต้องการให้ใครอื่นเข้ามาร่วมห้องด้วย จัดการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดนอนล็อกประตูห้องอย่างแข็งแรงแล้วหย่อนตัวลงบนเตียงเอาหนังสือขึ้นมาอ่านหันศีรษะไปทางด้านหน้าต่าง เมื่อประตูถูกเคาะอย่างสุภาพเขาก็ไหวตัวลดหนังสือที่กลางบังหน้าลงมองยังบานประตูเลื่อนที่ปิดสนิทอยู่เหมือนพยายามจะอ่านและเมื่อมันดังเบาๆขึ้นอีกครั้งจึงลุกขึ้นปลดล็อกแง้มประตูออกแล้วก็ประหลาดใจเล็กน้อยผู้ยืนอยู่หน้าประตูคือสตรีสาวโฉมงามที่เฉียบชัยนรงค์แนะนำให้รู้จักว่าเป็นภรรยา หล่อนยิ้มหวานเหมือนเช่นที่เคยเห็น ขออภัยอย่างมากค่ะที่ต้องมารบกวนโอ้คุณนายมีอะไรหรือครับเส่งล่ารีบพูดโดยเร็วอย่างอ่อนโยน คุณเฉียบวางให้ดิฉันมาพูดอะไรกับคุณหน่อยอนุญาตให้ฉันเข้าไปในห้องได้ไหมคะ ร้อยเอกหน่วยพิฆาตแห่งสหภาพพม่ายิ้มพรายตาเป็นประกายก้มศีรษะให้พร้อมกับเลื่อนประตูให้กว้างออกไปอีกพลางถอยหลีกทางเชิญครับด้วยความยินดียิ่งขอบคุณหล่อนพึมพำยิ้มภายหลังเมื่อก้าวผ่านประตูห้องเข้ามาแล้วเลื่อนบานประตูปิดสนิทลงตามเดิมพร้อมกับล็อกแผ่วเบาโดยยังหันหน้าเผชิญเจ้าของห้องอยู่เช่นนั้นเส่งล่าถอยไปนั่งบนเตียงที่ปูไว้เรียบร้อยแล้วด้านชิดหน้าต่าง เชิญนั่งสิครับคุณนายคุณเฉียงมีอะไรจะสั่งความเพิ่มเติมอีกหรือครับ ปิ่นล่าก้มศีรษะลงยังยืนเอาหลังพิงประตูอยู่เช่นนั้น ใช่มากเสียด้วย ผมกำลังพร้อมที่จะฟังอยู่ครับ มันอาจจะรวดเร็วคืบหน้าเกินไปกว่าที่คุณจะคาดคิดก็ได้เขาส่งสิ่งที่คุณต้องการอย่างยิ่งให้ดิฉันมามอบให้ด้วยโอ้ มฤตยูเลือดเย็นลืมตาคว้างเล็กน้อยอุทานออกมาพร้อมกับหัวเราะเบาๆกิริยาอาการยังเต็มไปด้วยความสุภาพอ่อนโยนเช่นเดิม ผมแปลกใจจริงอะไรหรือครับที่คุณเฉียบให้คุณนายนำมาพอบให้กับผม ขินเมียวตันที่คุณต้องการตัวยังไงล่ะ เสียงนั้นกล่าวตอบมาอย่างเยียบเย็นแต่ในครั้งนี้เปลี่ยนมาเป็นภาษาพม่าชัดเปรี้ย เส่งล่าพังงะตะลึงเขาอ้าปากเหมือนจะอุทานอะไรแต่มันสายเกินไปแล้วสายในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะในด้านพิจารณาให้รู้แน่ว่าอะไรเป็นอะไรหรือการเคลื่อนไหวอย่างใดทั้งสิ้นมีเสียงลั่นเพี้ยมาจากมือของสุภาพสตรีสาวซึ่งยืนคาอยู่หน้าประตูในระยะห่างกันไม่ถึงวาศีรษะของเสงล่าพังงะเริดไปกระแทกกับขอบหน้าต่างรถแล้วก็กระดอนกลับม้วนร่างจากหัวเตียงปักลงกับพื้นแล้วมันก็ลั่นอีกเพี้ยหนึ่งคราวนี้เป้าหมายใจกลางศีรษะด้านบนที่กำลังเกลือกกลิ้งสะบัดไปมาทั้งสองเม็ดเล็กๆของตะกั่วเข้าไปฝังอยู่กลางสมองตัดประสาทสำคัญอย่างเฉียบพลันรวดเร็วเกินกว่าผู้ซึ่งถูกยิงจะทันรู้สึกตัว